โอ้วันนี้จะทำอะไรเอ่ย
วันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อันนี้คือ
อืม
กระดูกหมูที่เราแบ่งเอาไว้กับปลาหมึก เอาแบ่งเอาไว้หมัก
อืม
เอาไว้อบวันหลัง
โอเคแล้วก็ตำ
แต่ว่าเราจะตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยไปพร้อมกัน
โอเค
ทำสองอย่าง
ครับ
แล้วก็แบ่ง
หมักก่อนใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำโอเค
ค่ะ
อันนี้เราเติมพริกไทยนิดนึงตำเขาต่อนะ
สีมันยังไม่ได้
โอเคมีรากผักชีพริกไทยกระเทียมใช่ไหม
รากผักชี
โอเคพริกไทยกระเทียมนะโอเคตำเข้ากัน อันนี้คือตัวน้ำซุปนะครับที่เราเตรียมน้ำใส่เห็ดหอมแล้วก็มีตัวกระดูกหมูอยู่ข้างล่างนะครับ
อย่าเพิ่งถ่ายนะคะ กระดูกหมูเราซื้อมามันเยอะเกินไปสำหรับเราจะนำทำน้ำซุป เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งครึ่งหนึ่ง มาใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทย
อืม
แล้วก็อันนี้คือปลาหมึกจริงๆเวลาหมักควรจะหมักแยกกัน
ปลาหมึก
เพราะว่าควรจะต้องใส่ขมิ้น แต่เราเอาง่ายๆเรานี่แหละอ่ะ
ลุย
ลุยนะ
นะอันนี้เตรียมตัวจะหมักนะ
ทีนี้ เตรียมตัว ก็เราก็แบ่งรากผักชีกระเทียมพริกไทยมาสักหน่อย
เมื่อสักครู่นี้ตำเสร็จแล้ว
เมื่อสักครู่ตำเสร็จแล้ว
อืม
มา ใส่ ซอสหัวเขียวหรือแม็กกี้ ตามชอบ
ครับ
แล้วก็ใส่น้ำปลา
นิดนึง
นิดหนึ่ง ถ้าจริงๆปลาหมึกเนี่ยเราก็จะหมักแล้วก็ใส่ขมิ้น แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีขมิ้น มันเป็นเมนูบังเอิญ เพราะฉะนั้น เราก็คลุกเลยค่ะ ชอบคลุกในถุงแบบนี้คลุก
เพราะ
เพราะว่ามันเข้ากันดีแล้วจานชามไม่เลอะ
อืม
แค่นี้ก็พอ แล้วเสร็จแล้วเราก็
หมักทิ้งไว้นานเท่าไหร่
มัดทิ้งไว้เลยค่ะ
ประมาณเท่าไหร่
โอ้ ข้ามวันก็ได้นะ
โอเค
เราจะกินเมื่อไหร่เราก็เอาออกมา
อันนี้เตรียมไว้สำหรับทำหมูทอดเอ้ยกระดูกหมูทอดกระเทียมพริกไทยใช่ไหม
ใครจะเอาไปทอดก็ได้ ใครจะไปเอาอบแอร์ฟรายก็ได้อันเนี้ยเราเก็บไว้สักคืนหนึ่งก็ได้
อบก็ได้ โอเค คืนหนึ่งให้มันเข้าเนื้อโอเค
ให้มันเข้าเนื้อนะคะ
อ่ะ
เรามัดเนี่ย เรามัดแน่นๆ เพื่อไม่ให้มีอากาศ ไอ้ตัว ไอ้น้ำ ไอ้ซอสต่างๆ มันจะได้เข้ากับ
โอเค
ของของเราให้เต็มที่
ครั บ
ก็เราก็จะเป็นกระดูกหมู นะ นี่คือกระดูกหมู นะ แล้วก็เห็ดหอม จริงๆ ถ้าใครมีไอ้ อะไรนะ ไชเท้า ใช่ไหม ไชเท้าสีขาวไชเท้าก็มาใส่
อืมอืม
แต่เราไม่มี ไม่มีก็ไม่ใส่
ครับ โอเค
รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เรา
ผักชีที่เตรียมไว้แล้วโอเค
เตรียมไว้แล้ว
เดี๋ยวมาใส่เลย
มาใส่เลยค่ะ
อ่า รากผักชีอันนี้คือที่ใส่ไปคือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะโอเค
อืม
ใส่เข้าไปเลย ครับเดี๋ยวรอ ให้มันเดือดนิดนึง อ่ะโอเค
อันนี้เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซึ่งน้ำซุปอันนี้เนี่ยเราก็ใช้ได้อเนกประสงค์ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุปอันเนี้ยมาทำน้ำข้าวต้มกุ้ง
น้ำซุปนี้ทำเป็นข้าวต้มกุ้งก็ได้ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ทำได้หมด
ได้ แกงจืดได้ไหม
ได้ค่ะ
ก็ได้ ก็คือสูตรเดียวกันเลย โอเคเดี๋ยวรอให้มันเดือดครับ